Dayly Done Deal โดย EverydaylyFootball
กลับมาพบกันกับ EP ที่ 31 กับการสรุปตลาดนักเตะจาก 5 ลีกใหญ่ของยุโรปก่อนตลาดนักเตะปิด 1 วัน จะมีดีลใดบ้างไปรับชมกันได้เลยครับ
มาเริ่มกันที่ Premier League อังกฤษ สโมสร Brighton & Hove Albion ปล่อยตัวเอเดรียน มาซิลู ปีกขวาดาวรุ่งชาวโรมาเนียวัย 19 ปี ให้สโมสรดินาโมบูคาเรสต์ในลีกสูงสุดโรมาเนีย ค่าตัวประมาณ 400,000 ยูโร สัญญา 4+1 ปี
สโมสร Manchester United ปล่อยยืมอีธานวิลเลียมส์ ปีกซ้ายดาวรุ่งชาวอังกฤษวัย 19 ปี ให้สโมสรฟอลเคิร์กในสกอตติชพรีเมียร์ชิพใช้งาน 1 ฤดูกาล
สโมสร Nottingham Forest คว้าตัวจอห์น วิกตอร์ ผู้รักษาประตูชาวบราซิลวัย 29 ปี จากสโมสรโบตาโฟโก ในลีกสูงสุดบราซิล ค่าตัวประมาณ 8 ล้านยูโร สัญญา 3 ปี
มาต่อกันที่ LaLiga สเปน
สโมสรจีโรนายืมตัวปาโบลอาเรนซานา กองหน้าดาวรุ่งชาวสเปน วัย 19 ปี จากสโมสรบียาเรอัลมาช่วยทีมสำรอง 1 ฤดูกาล
สโมสร Real Oviedo ยืมตัวคาบี้โลเปส แบ็กซ้ายชาวสเปน วัย 23 ปี จากสโมสรเรอัลโซเซดาดมาใช้งาน 1 ฤดูกาล
มาต่อกันที่กันโช Serie A อิตาลี
สโมสรโรม่ายืมตัวคอนสแตนตินอส ซิมิคัส แบ็กซ้ายทีมชาติกรีซวัย 29 ปี จากสโมสรลิเวอร์พูลมาใช้งาน 1 ฤดูกาล สโมสรโรม่าปล่อยยืม อานัสซาลาเอ็ดดีน แบ็กซ้ายชาวฮอลแลนด์วัย 23 ปี ให้สโมสร PSV ไอโฮเฟนในเอเรดิวิซีฮอลแลนด์ใช้งาน 1 ฤดูกาลพร้อมออปชั่นปล่อยตัวถาวร สโมสร Como คว้าตัวโนเอลทอนควิส ผู้รักษาประตูชาวสวีเดนวัย 23 ปี จากสโมสรมอนบี้ในลีกสูงสุดสวีเดน โดยไม่เปิดเผยค่าตัวและรายละเอียดของสัญญา พร้อมปล่อยให้ใช้งานต่ออีกหนึ่งฤดูกาล
สโมสรเจนัว ปล่อยยืมอเล็กซานโดร โวกริอาโค กองหลังชาวอิตาลี วัย 26 ปี ให้สโมสร PAOK ซาโลนิกา ในลีกสูงสุดกรีซ ใช้งานหนึ่งฤดูกาล พร้อมออปชั่นปล่อยตัวถาวร
สโมสรเจนัว ปล่อยยืมเดวิดอันเคเย่กองหน้าชาวไนจีเรีย วัย 23 ปี ให้สโมสรเวอร์ตัสแอนเทลล่าในเซเรบีอิตาลี ใช้งาน 1 ฤดูกาล
สโมสร Hellas Verona ปล่อยยืมชาลี กองกลางตัวรับชาวบราซิลวัย 21 ปี ให้สโมสรเรเจียนาใน Serie A อิตาลีใช้งาน 1 ฤดูกาล
สโมสร Inter Milan ปล่อยตัวเมห์ดี ทาเรมี กองหน้าทีมชาติอิหร่าน วัย 33 ปี ให้สโมสรโอลิมปิกอส ในลีกสูงสุดกรีซ ค่าตัวประมาณ 2 ล้านยูโร สัญญา 2 ปี
สโมสรเครโมเนเซ่ยืมตัวฟาริส มุมบันยากองหน้าชาวแคเมรูนวัย 25 ปี จากสโมสร Olympique Marseille มาใช้งาน 1 ฤดูกาล ค่ายืมตัวประมาณ 300,000 ยูโร
พร้อมออปชั่นซื้อขาด
มาต่อกันที่ Bundesliga เยอรมัน
สโมสรอูนิโอนเบอร์ลิน ปล่อยยืมยานิกสไตน์ผู้รักษาประตูดาวรุ่งชาวเยอรมันวัย 20 ปี ให้สโมสรบาเบลสเบิร์กในเรกิโอนาลลิกาเยอรมันใช้งาน 1 ฤดูกาล
อเล็กซานเดอร์ ชโวโล ผู้รักษาประตูชาวเยอรมันวัย 33 ปี ย้ายร่วมสโมสร Heart of Midlothian ในสกอตติชพรีเมียร์ชิพ หลังจากหมดสัญญากับสโมสรอูนิโอนเบอร์ลิน เซ็นสัญญา 2 ปี
สโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซนคว้าตัวเอลิเซ่ เบนเซกี ปีกซ้ายดาวรุ่งชาวโมร็อกโกวัย 20 ปี จากสโมสรโมนาโก ค่าตัวประมาณ 32 ล้านยูโร สัญญา 5 ปี
สโมสรแวร์เดอร์เบรเมนปล่อยยืมลีออนโอปิส กองกลางตัวรุกดาวรุ่งชาวเยอรมันวัย 20 ปี ให้สโมสรคาร์ลสรูใน Bundesliga 2 เยอรมัน ใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสร Hoffenheim ปล่อยยืมทิม เดร็กซ์เลอร์ กองหลังดาวรุ่งชาวเยอรมันวัย 20 ปี ให้สโมสรเนิร์นแบก ใน Bundesliga 2 เยอรมัน ใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรสตุตการ์ดคว้าตัวบาเดเรดิน บูอานานี ปีกขวาดาวรุ่งชาวแอลจีเรีย วัย 20 ปี จากสโมสรนีส ค่าตัวประมาณ 15 ล้านยูโร สัญญา 5 ปี
ปิดท้ายที่ลีกเอิงฝรั่งเศส ซิไนดีน เฟอร์ฮัต ปีกขวาชาวแอลจีเรียวัย 32 ปี ย้ายร่วมสโมสร MC แอลเจียในลีกสูงสุดแอลจีเรีย หลังจากหมดสัญญากับสโมสรอองเช่ เซ็นสัญญา 2 ปี
สโมสรเมสคว้าตัวฮาบิบเดียโล กองหน้าชาวเซเนกัลวัย 30 ปี หลังจากหมดสัญญากับสโมสรอันชาบับในซาอุดิโปรลีกสัญญา 3 ปี สโมสรลิว ปล่อยยืมโมฮัมเหม็ด บาโย กองหน้าชาวกินี วัย 27 ปี ให้สโมสรกาซิอันเทปในซูเปอร์ลีกทูเคีย ใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรนีส ยืมตัวเตียโกกูเวีย ปีกขวาชาวโปรตุเกสวัย 24 ปี จากสโมสรเบนฟิก้าในลีกาโปรตุเกส มาใช้งานหนึ่งฤดูกาลพร้อมออปชั่นซื้อขาด
สโมสร Olympique Marseille ยืมตัวอาร์เธอร์ เวอร์มิเรน กองกลางตัวรับดาวรุ่งชาวเบลเยียมวัย 20 ปี จากสโมสรแอร์เบอร์ไลซิก มาใช้งานหนึ่งฤดูกาล ค่ายืมตัวประมาณ 3 ล้านยูโร พร้อมออปชั่นซื้อขาด
สโมสรลองส์ปล่อยยืมแองเจโล ฟูนคินีกองกลางตัวรุกชาวฝรั่งเศสวัย 29 ปี ให้สโมสรอัลทาวอนในซาอุดีโปรลีกใช้งานหนึ่งฤดูกาลพร้อมออปชั่นปล่อยตัวถาวร
สโมสรสตราสบูร์กปล่อยยืมปาเป้เดมบาดิออปกองกลางชาวเซเนกัลวัย 21 ปี ให้สโมสรเนิร์นแบก ใน Bundesliga 2 เยอรมัน ใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรเบรสต์คว้าตัวปาเต้เอ็มบุบปีกซ้ายชาวเซเนกัลวัย 21 ปี จากสโมสรโปในลีกเดอฝรั่งเศส ค่าตัวประมาณ 1.7 ล้านยูโร สัญญา 5 ปี
สโมสรเรส ยืมตัวเรมี่ ลาโบลัสการี กองหน้าชาวฝรั่งเศสวัย 22 ปี จากสโมสรลองส์มาใช้งานหนึ่งฤดูกาล
และนี่ก็คือทั้งหมดของตลาดนักเตะวันนี้จาก Dayly Done Deal ถ้าคุณไม่อยากพลาดดีลเด็ด อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ